กาษานาคา ภาคสอง ตอนที่เจ็ด หรือพบเพื่อพลัดพราก วาดจันทร์แม้ต่อตีกับวินตาได้ แต่ด้วยนาคต้องพ่นพิษออกมาเป็นระยะ ทำให้พละกำลังของเธออ่อนแอลงเช่นเดียวแบบงู ทำให้ฝ่ายวินตาเริ่มข่วนจิกกัดวาดจันทร์บาดเจ็บมากกว่าเดิม ฝ่ายวาดจันทร์ในระหว่างการต่อสู้ก็พยายามคิดหาวิธีเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ ซึ่งเธอคิดว่าคงต้องมีใครสักคนมาช่วยจึงจะสามารถเอาตัวรอดได้ เธอพยายามนึกหาผู้ที่สามารถช่วยเธอได้ พร้อมกับสู้ไปด้วยจนบาดเจ็บหนักกว่าเดิม เธอจำได้ว่ามีเพื่อนที่สนิทกันมาก เธอจึงส่งกระแสจิตไปหาเพื่อขอความช่วยเหลือ หวังว่านางจะรับรู้ได้ ในช่วงที่วาดจันทร์ส่งกระแสจิตทำให้เธอเคลื่อนไหวช้าลง ถูกวินตาเล่นงานหนัก และเผลอถูกจับเอาไว้ วินตากำลังจะเผด็จศึกวาดจันทร์ ทันใดนั้นก็มีนาคเอราปถะตนหนึ่งพุ่งมากัดวินตา จนเธอต้องปล่อยวาดจันทร์และหันมาสกัดสลัดนาคตนนั้นออก วาดจันทร์เมื่อหลุดจากกรงเล็บวินตาก็จำแลงกายเป็นมนุษย์แล้วล้มลงที่พื้น พงพยาเห็นเช่นนั้น จึงจำแลงกายเป็นมนุษย์เข้าไปประคองวาดจันทร์ ทุกคนที่เห็นก็ตกใจว่าทำไมพงพยาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ วาดจันทร์ดีใจมากที่ในที่สุดเธออยู่ในอ้อมกอดของพงพยาอีกครั้ง คุณกลับมาหาจันทร์ ใช่ ผมกลับมาหาคุณแล้ว ผมจะไม่ทิ้งคุณไปไหน ผมจะปกป้องคุณ ด้านวินตาเมื่อเห็นเช่นนั้นก็ยิ่งทำให้โกรธมากยิ่งขึ้นไปอีก เธอพุ่งเข้าไปจับพงพยาเหวี่ยงกระเด็นออกไป แล้วใช้กรงเล็บจับวาดจันทร์ไว้อีกครั้ง พงพยาเห็นเช่นนั้นจึงคืนร่างกลับเป็นนาคหมายไปหยุดวินตา แต่ศกุนีเข้ามาขวางจับด้วยกรงเล็บแล้วทุ่มลงกับพื้น ทำให้พงพยากระอักเลือด ด้วยพงพยาลืมตนว่าตนเองกำเนิดใหม่ เป็นเพียงนาคาระดับสามเท่านั้น ไม่สามารถต่อตีเป็นคู่มือกับครุฑานีมากกว่าระดับเจ็ดได้เลย วาดจันทร์เมื่อเห็นพงพยากำลังจะถูกศกุนีเอาชีวิต ก็ร้องไห้พยายามดิ้นรนไปช่วยแต่ดิ้นยังไง ก็ไม่หลุด เนื่องจากวินตายังจับเธอไว้ วาดจันทร์ตัดพ้อในใจว่าชะตากรรมเธอช่างอาภัพนัก หลุดพ้นจากบ่วงกรรมได้ พบคนรักอีกครั้งก็ต้องมาตายจากกันอีก สวรรค์ช่างไม่ยุติธรรมกับเธอเสียจริง วาดจันทร์หวนนึกคำมารดา หากเธอเชื่อฟังคงไม่เกิดเรื่องเช่นนี้ ยิ่งคิดยิ่งเสียใจ โทษโกรธตนเอง พงพญาเมื่อเห็นวาดจันทร์จะถูกฆ่า จึงร้องขอชีวิตวาดจันทร์ต่อวินตา วินตา คุณปล่อยจันทร์ไปเถอะ เอาชีวิตผมไปแทน จันทร์ไม่ผิด หากจะหาว่าใครผิด เป็นผมเอง ไม่ว่าจะเจอคุณก่อน หรือเจอทีหลัง ผมก็รักจันทร์ ผมขอโทษ วินตาได้ยินก็ยิ่งแค้น ในเมื่อรักกันมาก ก็ตายไปพร้อมกันเถอะ พงพญาและวาดจันทร์ต่างสบตากัน เตรียมใจว่าคงไม่รอดแน่ๆ ทั้งวินตาและศกุนีกำลังจะลงมือหมายเอาชีวิต แต่ทันใดนั้นมีนาควิรูปักษ์เจ็ดเศียรพุ่งเข้าใส่วินตา และนาคเอราปถะเก้าเศียรพุ่งเข้าใส่ศกุณี ทั้งสองตกใจละกรงเล็บ บินหลบพุ่งออกไป นิรชราที่ยืนมองอยู่ก็ตกใจเช่นกัน ทั้งสามมารวมตัวกัน พวกเจ้าเป็นใคร บังอาจมาปองร้ายเรา จากนั้นนาควิรูปักษ์เจ็ดเศียรก็จำแลงกายเป็นมนุษย์ เราเองสุริยาเทวี และนาคเอราปถะเก้าเศียรก็จำแลงเป็นมนุษย์เช่นกัน เราจันทาเทวี พวกเราคือเพื่อนของวาดจันทร์ ท่านพี่ จากนั้นก็มีนาควิรูปักษ์ห้าเศียรและนาคฉัพพยาปุตตะเกล็ดสีขาวหนึ่งเศียรตามมาสมทบ ซึ่งทั้งสอง คืออินทรเทวี และอรุณเทวีตามลำดับ นี่ไม่ใช่ธุระอะไรของพวกเจ้า กลับไปซะ วินตากล่าว ไม่ใช่ธุระของข้าอย่างนั้นหรือ ในเมื่อพวกเขาทั้งสองเป็นเพื่อนของเรา สุริยาเทวีกล่าว ด้านวาดจันทร์ที่แทบจะหมดสติ เห็นสุริยาและจันทราก็รู้สึกปลอดภัย แล้วจึงรีบไปหาพงพญา ในเมื่อเตือนไม่ฟัง อย่าหาว่าข้าไม่เตือน วินตากล่าว ทั้งสองฝ่ายเข้าต่อสู้กัน ด้านสุริยาและจันทราต่างก็เป็นนาคามากกว่าระดับเจ็ด จึงไม่เกรงกลัวต่อครุฑทั้งสาม ส่วนอินทระเป็นนาคระดับหก และอรุณเป็นนาคระดับสี่ โดยวินตาจับคู่กับสุริยาเทวี ส่วนศกุนีจับคู่กับจันทราเทวี และนิรัชลาจับคู่กับอินทรเทวีและอรุณเทวี ด้านวินตาเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของพี่น้องนาคสี่ตนนี้ จึงเป็นกังวลใจ ด้านศกุณี เธอตื่นเต้นและดีใจที่เจอคู่ต่อสู้สมน้ำสมเนื้อสักที เธอพุ่งเข้าไปหมายทำร้ายจันทราเทวี แต่จันทราเทวีใช้สายตาสร้างม่านพลังกันศกุณีเอาไว้ และผลักเธอให้กระเด็นออกไป ศกุณีแปลงกายเป็นครุฑหมายจะฉีกร่างจันทราเทวี แต่จันทราเองก็กลับคืนร่างกลายเป็นนาคเก้าเศียร ทำให้ศกุณีหาวิธีเล่นงานไม่ได้ แต่ศกุณีเองก็หาวิธีใหม่โดยใช้พลังอำนาจ แต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้ เปลี่ยนมาสู้ด้วยพละกำลังก็ไม่มีหนทางเอาชนะ ต่างฝ่ายต่างไม่สามารถเอาชัยซึ่งกันและกันได้ ทำให้ศกุณีโมโหเป็นอย่างมาก ปกตินอกจากนาคกษัตริย์ ไม่มีนาคตนใดที่เธอสู้แล้วจะสร้างบาดแผลให้ไม่ได้ ศกุณีหารู้ไม่ว่าทั้งสุริยาเทวีและจันทราเทวีเป็นพญานาคีสูงศักดิ์ เป็นนาคชั้นสูง มากด้วยอิทธิฤทธิ์ เป็นที่หมายปองของเหล่ากษัตริย์นาค ส่วนสุริยาเธอขึ้นชื่อด้านพลังอยู่แล้ว ในบรรดานาคีด้วยกัน เธอเป็นรองก็แต่พี่สาวของเธอเท่านั้น ทำให้ฝั่งวินตาต่อสู้ด้วยด้วยความยากลำบาก แม้แต่สัมผัสกายยังทำไม่ได้ ส่วนทางด้านอินทรเทวีกับอรุณเทวี แม้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า แต่ก็พอรับมือได้ เพราะใช้สองรุมหนึ่ง เป็นอินทรเทวีมากกว่าที่เข้าต่อสู้ ส่วนอรุณเทวีคอยขัดจังหวะนิรัชรา พอระยะเวลาผ่านไปสักระยะ ฝ่ายนาคเริ่มได้เปรียบ วินตา ศกุณี นิรัชรามารวมตัวกัน เราถอยกันก่อนดีไหม นิรัชรากล่าว ไม่ วินตาและศกุณีพูดเป็นเสียงเดียวกัน ฝ่ายสี่พี่น้องนาคก็มารวมตัวเช่นเดียวกัน ทั้งสี่ใช้สายตาเป็นม่านพลังใส่ครุฑทั้งสาม เมื่อครุฑทั้งสามเห็นแบบนั้น จึงใช้พลังต้านเอาไว้เช่นกัน แต่เหมือนจะต้านไม่อยู่ นิรชลาปล่อยมือจากพลัง แล้วคืนร่างเป็นครุฑคว้าพี่ทั้งสองหนีไป พวกมันหนีไปแล้ว พี่ๆเก่งจังเลย อรุณเทวีกล่าว นั่นเป็นเพราะพวกเราร่วมแรงร่วมใจกัน สุริยาเทวีกล่าว เราไปดูวาดจันทร์กันเถอะ เจ้าเป็นอย่างไรบ้างวาดจันทร์ สุริยาเทวีถาม วาดจันทร์ตอบด้วยเสียงสั่นข้ายังไหว เจ้าล่ะพงพญา เรายังไหว อรุณ เพคะ เจ้าจงรักษาพวกเขาด้วยพลังพิเศษของเจ้าเถอะ เพคะ ท่านพี่ จากนั้นวาดจันทร์และพงพญาก็หายเป็นปกติ บาดแผลสมานกันสนิทด้วยพลังของอรุณเทวี มหัศจรรย์มาก วาดจันทร์กล่าว ไม่เจอกันพันกว่าปี พวกเจ้าเปลี่ยนไปมากนะ วาดจันทร์กล่าว พวกเราถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองเล็กๆ ใต้อาณัติของเสด็จพี่น่ะ บวกกับการบำเพ็ญเพียรทำให้พวกเรามีฤทธิ์มากขึ้น คงวัยเยาว์ได้ตลอดกาล หากต้องการ พวกเรามีเศียรเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ ข้ามีเจ็ดเศียร ส่วนจันทรามีเก้าเศียร นางเป็นหนึ่งในสี่นาคีที่มีเก้าเศียรเลยนะ พี่ก็พูดเกินไป จันทราเทวีพูดแย้งสุริยาเทวี ส่วนนี่น้องสาวข้าอินทรเทวี กำเนิดหลังจากเจ้าตายได้ไม่นานนัก ส่วนอรุณเทวี น้องสาวของเราคนสุดท้อง กำเนิดได้เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว อินทรเทวี อรุณเทวี นี่วาดจันทร์และพงพญาเพื่อนของพี่ สมัยเป็นนาคกลางหาวหรือกลางเวหา ทำหน้าที่บรรดาฟ้าฝนในอดีตกับท้าววิรุฬหก นาโคนาคราช ข้าดีใจที่พวกเจ้ามาช่วยข้าเอาไว้ได้ทัน ขอบใจเจ้ามาก วาดจันทร์กล่าว ยินดีมากเพื่อนรัก พวกเราเสียใจมากเมื่อทราบข่าวการตายของเจ้าเมื่อพันกว่าปีก่อน ครั้งนี้ถือว่าไถ่โทษที่ไปช่วยเจ้าไว้ไม่ทัน พักผ่อนเถอะเพื่อน ใช้เวลาอยู่กับคนรักนะวาดจันทร์ พวกเจ้าพลัดพรากกันมานาน ถ้ามีโอกาสก็ไปเที่ยวบนวิมานของข้าได้ สุริยาเทวีกล่าว ไว้มีโอกาสข้าจะไปเยี่ยมเจ้าที่วิมาน พวกเรายินดีมาก จันทาเทวีกล่าว เอาล่ะ พวกเราต้องขอตัวกลับก่อน พวกเจ้าจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน เราขอขอบใจพวกท่านมากอีกครั้งหนึ่ง พงพญากล่าว ไม่เป็นไร เราเป็นสหายกันมานาน แล้วนาคทั้งสี่ก็กลับสู่วิมาน ส่วนวาดจันทร์และพงพญา ก็พากันกลับถ้ำที่เคยอยู่อาศัยเมื่อครั้งถูกเนรเทศ